To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้มีแฟนสวย ขอให้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้เจริญเจริญสาธุสาธุ
โยพิมพ์ว่าอะไร
แหมเป่าทีละแม่งกินขึ้นจมูกเลย
เพลงอะไรโย
โอ้โห
โน่นโน่นโน่น
โอเค
เอาพี่แจ็คพอเหอะมาจะเกิด
เก็บเทียน
ชิงมาเกิด
โอเคมีความสุขมากๆน้องรัก
ไม่ได้เกิด
เยี่ยไม่เห็นไม่เห็น
มาไม่ได้เกิดเพราะเพราะมึง